สวัสดีครับเพื่อนๆสายสายเขียวทุกท่านนะครับ เพื่อนๆจำตอนนี้ได้ไหมครับเมื่อวันที่ หกเดือนสิบเอ็ด ที่มีมันมันมีปัญหาเสียบแล้วหนึ่งเดือนกว่าเกือบสองเดือนแต่ยอดไม่เดินเลย ผมเลยทำการตัดและเอายอดใหม่มาเสียบ คืนนี้ครับยอดใหม่เสียบแล้วและส่วนที่ผมตัดไปท่อนบนที่บอกว่ายอดไม่เดินพนมไม่แตกอยู่นี่ครับ แตกใบมาสองคู่แล้วครับ ส่วนที่ผมตัดจากตอนนี้นะครับที่มีปัญหา วันนั้นผมเช็ค เออทำไมไม่เดินว่าเดือนกว่าแล้วจะเป็นเพราะตอหรือเพราะยอดส่วนมากจะเป็นเพราะตอที่รากไม่เดินแต่ตอนนี้รากเดินดีแต่ยอดเป็นเพราะยอดครับยอดยอดไม่สมบูรณ์ ผมก็เลยทำการตัด วันนั้นตอมันจะยาวประมาณนี้แล้วก็กิ่งมันเนี่ยคือท่อนบนนะครับ เพื่อนๆเกิด มีปัญหาหรือแก้ไขแบบผมนะครับเพื่อนๆตัดให้อยู่ใต้แผลเลยนะครับให้อยู่ใต้แผลมาตัดตรงนี้เลยครับปุ๊บ แล้วเอามาชำไว้ครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างรีไซเคิลได้ไม่สูญเปล่าครับนี่เห็นไหมครับ หนึ่งเดือนพอดีครับ ผมจะทำการแกะถุงแล้วครับ เยอะมากครับ ขนาดไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากอะไรช่วยนะครับนี่คือรากครับเต็มเลยครับแต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับกล้องหน้า นี่เส้นฝอยขาวๆเล็กๆนี่คือรากทั้งหมดครับ นะครับ เปิดเลยนะครับ ไม่มีอะไรสูญเปล่าครับรีไซเคิลได้ทั้งหมดครับ เดี๋ยวเราไปปลูกมันสมบูรณ์ดีมันก็โตครับ อ่าสวยไหมครับ ยอดนี้คือที่เสียบตอนนี้ครั้งแรกครั้งแรกเลยครับแล้วมันมีปัญหายอดไม่เดินเพราะว่ามันเป็นยอดสามกิ่งอ่อนมาก แต่พอเรามาปักชำนะครับมันมีราก ยอดเดินมาสองคู่หนึ่งเพิ่มมาหนึ่งคู่ครับตอนนั้นมีแค่หนึ่งคู่หนึ่งคู่ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสองทั้งหมดแล้วครับ ดินก็หมูลไส้เดือนปกติไม่ได้ใช้อะไรช่วยครับ นะครับรากเต็มไปหมดครับ นะครับรากสวย ก็หนึ่งเดือนแล้วผมก็แกะครับ แล้วก็ไว้ในที่ร่มไปต่อแล้วก็รดน้ำนั่นนะครับรีไซเคิลได้ครับ เพื่อนๆจำได้นะครับวันนั้นวันที่หกเดือนสิบเอ็ดนะครับ วันที่หกเดือนสิบเอ็ดที่ผมมาทำคลิปนะครับแก้ปัญหา เสียบมาแล้วหนึ่งเดือนเดือนกว่าสองเดือนแต่ยอดไม่เดินพอยอดไม่เดินเราเช็คเลยครับ ว่าเป็นเพราะตอหรือเป็นเพราะยอดแต่ต้นนี้รากตอเดินดีแสดงว่าเป็นเพราะ กิ่งตัวนี้พอเป็นเป็นเพราะกิ่งตัวนี้เราก็จำเป็นต้องตัด ตัวนี้ออก ตัดตัวนี้แต่ตัดนะครับถ้า ตัดให้มันติดแผลมาด้วยนะครับไม่ควรตัดตรงนี้นะครับตัดให้มันติดกิ่งกระทุ่มมาเลยครับเพราะว่ากิ่งกระทุ่มมันจะออกรากดี ตัดให้อยู่ใต้แผลมาเลยครับเพราะตอนนั้นมันยาวประมาณนี้นะครับผมก็เลยตัดเนี่ยครับคือกิ่งนี้ผมตัดอยู่ใต้แผลที่เสียบเพราะแผลมันติดดีแล้วครับวันนั้น ติดดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่เพียงแต่ยอดไม่เดินสักทีผมก็เลยทำการตัด ตัดให้อยู่ใต้แผลที่เราเสียบปุ๊บ เอามาชำเลยครับชำทั้งกิ่งกิ่งตอเลยครับชำไว้ ก็เนี่ยครับผลลัพธ์ที่ได้และต้นนี้ผมก็นำยอดอื่นมาเสียบ และส่วนที่ตัดจากตรงนี้ตัดให้ติดตอไป มาชำไว้ รีไซเคิลครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่สูญเปล่าครับ แล้วก็ได้ผลดีด้วยครับ เผื่อว่ามันอยู่กับตอนนี้มันไม่เดินแต่เรา มาชำเล่นๆควบแน่นหนึ่งเดือน ติดรากเยอะเพียบเลยครับ เยอะอย่างกับต้นตอนกิ่งครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนั้นเพื่อนๆจะรู้เลยครับ ที่ผมพูดว่ายังไงยังไง กิ่งนี้เสียบตอนนี้แล้วมันไม่เดินมันมีปัญหายอดไม่แตกคู่ใหม่สักทีเกือบสองเดือนแล้ว ทำการตัดแต่ตัดให้อยู่ใต้แผลเพราะแผลมันติดดีแล้ว ตัดให้อยู่ใต้แผลแล้วเอามาชำไว้อันนี้ก็เราก็หายอดใหม่มาเสียบ รีไซเคิล โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาบอกเพื่อนๆว่ารีไซเคิลทุกสิ่งทุกอย่างกิ่งกิ่งก้านก้านชำไว้ก่อนครับอย่าทิ้ง ถึงมันไม่เดินแต่พอมันติดราก ขึ้นได้ตอมาใหม่ได้รากอาจจะดีก็ได้ครับ รีไซเคิลครับ ผมก็ทำการผสมน้ำยาเร่งรากลดลดลดน้ำหัวตอก่อนนะครับ หัวตอทั้งหมดเนี่ยครับ นะครับ ช่วยมันหน่อยครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ